อันนี้เป็นแหนงเมี่ยนนะคะ แหนงเมี่ยนของเกาหลี เส้น เดี๋ยวเราจะมาลองทำกินดูนะคะ อันนี้แกะจากข้างใน ดูเขาก็จะมีแถมน้ำมาให้ด้วยนะ มี2ชุด นี่ก็จะเป็นเส้น นี่ก็จะเป็นน้ำราด แต่เราก็จะ ที่ทำเพิ่มก็จะมีพวกผักนะคะ แล้วก็มีไข่อย่างเงี้ย จะ เป็น อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะ ตักออกได้เลยค่ะ ตักเอากระชอนมาตักนะคะ นี่นะค หลังจากที่เราก็จะใส่ถุง น้ำแข็งลงไปด้วยน้ำแข็งเราทำก้อนเล็กๆนะคะ แหนงเมี่ยนก็คือเส้นหมายถึงว่าเหมือนเส้น มาม่าเย็นอย่างนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเย็นนะคะก๋วยเตี๋ยวเย็นเนี่ยแล้วก็เราก็ราดด้วยน้ำไปเลยนะคะน้ำซอสที่เมื่อกี้ที่เขาให้มานะคะ หรือใครจะไปแช่ให้ ช่องฟิตให้แข็งๆสักหน่อยให้เป็นวุ้นก็ได้นะคะ อย่างนี้ได้เลย ก็จะเป็นแหนงเมี่ยนที่น่ากินมากเลย อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ เอาไข่ใส่นะคะไข่เพิ่มแล้วก็เทตรงนี้ลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่ไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่อย่างนี้เลย ใส่พอประมาณนะคะ ทีนี้ก็รับประทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเย็นเกาหลีแนงเมี่ยน